สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้ ที่รู้ก็คือ ผมจะเริ่มเล่นแล้ว กดเดินไปเดินมากระโดดยิงดาวกระจาย เอ้ย ตะเกียง ทำไมไม่ได้ พรางตัว โอเค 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 ยิงจากด้านหลังได้ไหม เอาตาย เอาเงินมานี่เพื่อน โดด ว้าว ฮะ ไม่ได้แดก เกมนี้เคยฮิตอยู่นะทุกคน จุดเซฟเหรอ โอเค แล้วไงต่อ อ้อ พุ่ง สะดวกขึ้นแล้ว เฮ้ เฮ้ย เงินอะ เงิน กูเป็นแค่ตะขอนไม้เพื่อน กูเป็นแค่ไม้โง่ๆ กูเป็นแค่ไม้โง่ๆ เมื่อกี้เพื่อน มีการหมดฤทธิ์ด้วยนะ ไปที่สำนัก เฮ้ย ดีว่ะ เกมนี้เคยฮิตอยู่นะ โอ้ย ทียกต่อไป แจกัน อ่ะ ตัวนี้ทำไมพังไม่ได้ เอาได้แล้ว ปุ๊บปุ๊บ อุ้ย เพิบ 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 ออกหน้าจอแล้ว ปึ๊บ เก็บ พัง พัง ฮึบ อุ้ย มีหนาม พัง โดดหนี พัง เซฟ กด โดดยิง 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 ลอบสังหารแบบ 100% ปุ๊บ เมื่อกี้ เออ เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นมันเกาะ มันเกาะไว้เฮ้ย โอเค โอ้ อะไรวะ เฮ้ย โอ้ ที่แท้ก็กับดักนะ เดินเข้าไปตรงๆ เลยได้ปะ ถ้ามันโผล่ขึ้นมาแล้ว เออ ได้ปะ สวย โดดจิ้วโดดจิ้วเอาไม่ถึงอีก กระปะ อุ้ยเจ็บ ดูมันเจ็บปวดทรมานขนาดไหน เอาหมุนไป ให้เป็นไงล่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอา ถึงเหรอ เฮ้ อย่ามาลองดีกับข้า ซามูไร ผู้เก่งกาจ กูอยากรู้ว่ากูเก็บมันไปเพื่อ โอเคได้คัมภีร์มา ชุบ ไม่น่าไว้ใจเลยวะ ก็ได้แหละ นี่ อย่าดูนะ ไปดูนะ เร็ว ตูบ เอา ฉันจะรวยแล้ว วู่วัง พนมมือ แล้วก็หาย โอเค ทีนี้ก็โอเคนะ เข้าร้านค้า อะไรต่อ ได้เหี่ยวเว้ย โอ้ยยุงกัด งานต่อไปกันเลย ไกลกว่าที่คิดเลยนะเนี่ย ตกลงกูต้องพิชิตด่านกี่ด่านวะเนี่ยฮะ ชึบดีนะมันเกาะได้ มันคงได้สมอลเล่ไปแล้ว แถมมีจุดเซฟด้วยก็ดีนะ หมวกนั่นดูไม่ไว้ใจปะ ดูไม่น่าไว้ใจเลย โอ้ไม่ อุตส่าห์เป็นนินจาทำไมแพ้ทหารกระจอกวะเนี่ย จุดเซฟเกิดใหม่ได้เรื่อยๆใช่ไหม กูต้องการคำตอบ เอาแผนผมแบบนี้นะ ผมจะเดินไป และตอนมาหันหลัง ผมก็จะแปลงร่างเป็นตอไม้โง่ๆ โอเค ฮ่าฮ่า ไอ้โง่เอ้ย ยุคนี้มีปืนแล้วเหรอ เออว่ะยุคนี้ปืนแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าน่าจะมีนะ โอ้ เกาะไม่ทัน อย่างนั้นก็ไม่มีทหารมาแล้วอ่ะ เกาะทันแล้วก็ ความที่เข้ามาที่นี่เพราะความรวย รวย ก็ต้องรวย รวยให้ได้ เดี๋ยวต่อไปเลย เอาเงินก่อน เนี่ย ลูกนี้มีปืนแล้ว อ้าว ดอกเดียวกูตาย เอี่ยง บังอาจนะ ฮึบ วูคัมภีร์ ฮึบ คุณเทพ อ้าว เซฟไปก่อน ทำไมเสียงเซฟมันต้องเป็นแบบนั้นด้วยวะเนี่ย โอ้ย ว่าแล้วไม่น่าไว้ใจ โอ้ เฮ้ย จะหมดความอดทนแล้ว โดดสูงด้วยนะ แถมโดดถึงด้วยเหรอ แบบ โยน เอาไม่โดนอีก ดีนะเซฟมาใกล้ๆ อ่ะ ผมว่าถ้าจบด่านนี้แล้วเรามาจบคลิปกันเลยดีกว่านะ ลืมเอาคัมภีร์ ตกลงคัมภีร์ทำอะไรได้อะ มันทำอะไรบ่ได้อะ เอาล่ะ ขอจะตัดคลิปก่อนครับ แม่ผมโทรมา โอเค มาแล้วฮะ ตอนนี้เนี่ย ผมนั้นเหลือโอกาสฟื้นเซฟแค่ครั้งเดียว และนั่นจะเป็นด่านสุดท้ายที่ผมเล่น และก็จะจบต่อ EP ใหม่ เอาล่ะ เริ่มกันเลย ตึ๊ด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  อ้าว ไม่โดน หมอกไม่น่าไว้ใจ มันจะให้กูข้ามยังไง ข้างล่างก็ยิงไม่ได้ จะให้กูผ่านยังไง โอ้ย โชมาก โอ้โห กูตาย แพ้ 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 ยังได้คัมภีร์อยู่ แต่คัมภีร์ไม่ครบอี โอแพ้ ต่อ EP หน้านะครับคุณผู้ชม ผมคงต้องอัปเกรดไปขั้นสุดท้ายนะ แต่เงินไม่พอ โห สำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย